ใน IG ของทับทิมมัลลิกาได้มีการอัปเดตการพูดคุยระหว่างอดีตนายกก็คือคุณชวนหลีกภัย ที่ได้มีความเป็นห่วงเป็นใยถึงแม้ว่าจะมีการตัดขาดหรือว่ามีการเลิกราไปกับลูกชายของคุณชวน คุณชวนได้ลงพื้นที่อยู่ในภาคใต้ก็เพิ่งจะได้รับทราบข่าวว่าคุณมัลลิกานั้นมีการผ่าตัดเนื้องอกในสมองรอบที่2ในช่วงนี้ก็จะมีการฝึกทำกายภาพ แต่ก็ยังมองเห็นได้ด้วยสองตานั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ยังมีภาพซ้อนกันยังมีเสียงวิ่งในหู โดยได้รับการผ่าตัดเนื้องอกในสมองในบริเวณก้านสมอง ซึ่งผ่าด้วยกันทั้งหมด2ครั้ง โดยในรอบที่2นั้นมีการเปิดเผยว่ามีก้อนขนาดใหญ่มากกว่าก้อนแรกมากเลย ต้องใช้เวลาฟื้นฟู คงอีกหลายเดือนกว่าจะเริ่มเข้าที่เข้าทางโดยคุณมัลลิกาบอกว่าขออนุญาตแชร์โมเมนต์ดีๆ อบอุ่นมากจากคุณพ่อนะคะ อยากให้โลกรู้ว่าคุณพ่อชวนน่ารักมาก ขอบพระคุณที่คอยส่งกำลังใจและความเป็นห่วงมาให้หนูทุกวันตลอดการรักษานะคะ ขอบคุณพี่ปลื้มกับคุณแม่ที่ส่งความห่วงใยมาให้ด้วยนะคะ ได้รับกำลังใจแล้วและจะพยายามออกกำลังกายเบาๆทุกวันให้กลับมาเต็มร้อยอีกครั้งเดี๋ยวเราไปดูการพูดคุยเป็นห่วงเป็นใยของคุณชวนหลีกภัยต่อคุณทับทิมมัลลิกา
หมอเลยให้ผ่าเป็นสองรอบค่ะ
อ๋อผลการผ่าครั้งแรกเป็นไงบ้างอะหนู
ผ่าครั้งแรก ก็โอเคแต่ว่ามีเอฟเฟกต์ตาจะยังเหมือนมองภาพซ้อนค่ะแล้วก็ เรื่องการทรงตัวหมอก็ว่าต้องใช้เวลาอยู่ค่ะ
อ๋อ ส่งเอาคุณพ่ออยู่ที่ตรังนะลูกอยู่ที่ตรังกว่าจะ
อ๋อค่ะคุณพ่อ
ผมกว่าจะขึ้นมาก็อีก3 วันขึ้นมา
ค่ะ
ก็ ส่งกำลังใจมาให้หนูนะส่งกำลังใจมาให้ไม่ทราบเลยหนูเพิ่งเมื่อตอนค่ำนี่เองนั่งคุยกับน้องชายอยู่เขาก็พูดถึงว่าทับทิมไม่สบายเอ้ามาไม่ทราบเลย
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ ครับครับโอเคหนู
ขอบคุณมากค่ะคุณพ่อ
ครับครับครับหนูให้กำลังใจหนูนะให้กำลังใจครับครับ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณพ่อค่ะ
โอเคหนูผ่าใครหมออะไรผ่าให้หนูหมอ
อาจารย์รุ่งศักดิ์ค่ะ รุ่งศักดิ์
อาจารย์รุ่งศักดิ์นะครับ
ศิวานุวัฒน์ค่ะ
ครับก็ไอ้ถ้าหนูนอนหลายวันเลยพอขึ้นมาแล้วก็จะแวะมาเยี่ยมครับพอขึ้นมากรุงเทพแล้วเดี๋ยวขึ้นไปเยี่ยม
กับขอบพระคุณนะคะคุณพ่อค่ะ
ครับครับ ครับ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 หนูหายนะครับหายเร็วๆครับเป็นกำลังใจครับ
ค่ะ ขอบคุณมาก